นี่ขนาดทำช่องลมเป่าเบรกแล้วนะยังไม่พอเลย
เดี๋ยว
ดูดูครับดูครับ
แบบเฟี้ยวแล้วเธอจะขับไม่ออก เออแต่มันลื่นจริงอะถ้าเหยียบเร็วๆมันจะอยู่
ข้างในนี่คือแบบ โอ้โห รถไม่แดงไม่มีแรงเดินของจริง สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง i d e k ERR ครับแล้วเพื่อนๆอยู่กับผมโอ๊กเล่ตามนัดนะครับทุกๆสิ้นปีนะ เราจะมีมาสนามช้างนะครับ เพื่อที่จะมาจัด Track Day ของ Rush and Race ของเรานะครับ ที่ทางพี่ๆกับผมมาดูแลกันอยู่นะครับ
เบรกตัวกี่อันครับ สองอันนะ จุดยกคันเร่งถ้าไม่มีนะครับ
ปีนี้เนี่ย เราอะเปลี่ยน track walk มาเริ่มกันวันศุกร์ตอนเย็นแทน เมื่อก่อนอะ track walk จะเริ่มด้วยเจ็ดโมงหกโมงของวันเสาร์นะแล้วซึ่งทรมานพวกผมกับพี่ๆมาก แต่วันนี้เราเปลี่ยนแผนนะครับ ให้เป็นตอนเย็นวันศุกร์แทน เดี๋ยวเราไปเดิน track walk กันแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้นะ เราจะเริ่มกิจกรรมของเราแล้วนะครับไป track walk ปีนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ดึกเลยอ่ะประมาณชั่วโมงครึ่งเนี่ยเสร็จประมาณหกโมงครึ่งนะครับ กิจกรรมเราเจอกันพรุ่งนี้เลยนะ วันนี้พักผ่อนเต็มที่ไปกัน ไหนพี่ปีนี้รถถ่านวิ่งเป็นไงบ้างพี่
จะได้อยู่ วิ่งเล่น
มีอะไรไหมมีปัญหาอะไรไหม
ๆ เบรกร้อน ขับขับอยู่มันจะขึ้นว่าอะไรวะ เบรก too hot แล้วก็ power reduce ปรับตัดแรงเลย
จริงๆไม่เกี่ยวกับปัญหาเราเลยนะ power reduce มันไม่เป็นเบรกล้วน
ใช่ต้องต้องหาวิธีก่อน
ๆเอาเซ็นเซอร์ออกแม่งเลย ไม่ต้องมีเลย
นี่ขนาดทำช่องลมเป่าเบรกแล้วนะยังไม่พอเลย
นะ สองเบอร์สองแปดสาม จบ session ของผมแล้วนะครับ ผมขับไปได้ประมาณสองนาทียี่สิบห้า ถือว่าโอเคนะกับครั้งแรกของ บี เอ็ม แต่ว่า สิ่งที่แตกต่างอย่างเห็นได้ชัดเลยก็คือว่า มันเข้าโค้งแบบเร็วเท่า brz ผมไม่ได้อะเหมือน น้ำหนักรถเอยหรือว่าผมยังไม่รู้จักรถดีแต่ทางตรงนี่แบบดูด ผมแม่งดูดทุกคันอะมาเออแต่พอโค้งก็แบบ bye bye
อาร์มน่าจะอาร์มน่าจะไป
เอ้ยเต็มเต็มโอ้ยแม่เจ้า
แม่ บาส
โอ้
บาส
ย
racetool ตอนนี้ โอ้
โอ้โห
ยช็อกเลย
น่าไปหมดนะครับแบบนี้
เขามา
แล้วมันไหลอะมันเบรกไม่ได้วะหรือว่าพยายามออก
พยายามออกพยายามออกมาที่ run off ครับ โอ้ยยา คันของรักของหวงของน้องบาสผม
โอ้โห
บาส racetool
ตอนนี้เวลาประมาณห้าโมงห้าสิบนะครับ เป็นกิจกรรม parade นะ ให้เอารถเนี่ย ลงไปวิ่งในใน track ได้นะครับ ผมก็เลย นี่
ค่ะ
เปลี่ยนพลขับเป็นคุณแฟนนะครับ
ขับง่าย
ให้ ให้ลองลงไปเหยียบพื้นสนามสักครั้งในชีวิตดูนะ ไปดูกันว่าลวดลาย ฝีมือลวดลายนางจะเป็นยังไง
ๆโอ้
ดูดูครับดูครับ
แบบเฟี้ยวแล้วเธอจะขับไม่ออก เออแต่มันลื่นจริงอะถ้าเหยียบเร็วๆมันจะอยู่ตัวได้หรอ
เออได้ได้แต่เธอ เธอต้องคิดมากเธอขับไปเถอะ เอ็ดดอเอ็ดดอเข้าโค้งแล้วครับเอ็ดดอเข้าโค้งแล้วครับ เอาเว้ย เข้าโค้งแล้วครับว้าว เอ็ดดอเธอเลี้ยวดิเธอเลี้ยวอีกเธอ่เลี้ยวอีกมันจะไปชนคันนู้นแล้วเธอเลี้ยวอีกเขาหันมามองเราแล้ว
ก็เลี้ยวอยู ทำไมอะ
ให้มันชิดๆเล่นในหน่อย
ก็ยัง เอาเราก็ยังอยู่ห่างไกลกันปะ
ขับไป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 เหยียบเหยียบคันเร่ง เหยียบคันเร่งเออเหยียบคันเร่งหน่อยเหยียบคันเร่งหน่อย เหยียบคันเร่งหน่อย อยู่กับวันอาทิตย์ของงาน Track Day นะครับที่เราจัดขึ้นนะ จากเมื่อวานที่ผมเอา บี เอ็ม ไปลงอ่ะ เดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังนะครับว่าความรู้สึกผมแล้วก็ อะไรต่างๆอ่ะเป็นยังไง แต่ตอนเนี้ย ผมอ่ะเจอรถที่ผมอยากถ่ายของรุ่นพี่นะ วันนี้เรามางาน Track Day นะ แล้วก็ เจอรถรุ่นพี่ที่ผมอยากถ่ายรถพี่แกนานแล้ว แกมีสองคัน มีแรมคันหนึ่งแล้วก็มี Civic Type R ตัวใหม่คันหนึ่งนะ วันนี้แกเอา Civic มาลง track กับทางของผม แล้วเดี๋ยว เรามาดูกันว่า Civic ตัวเนี้ยขับใน track เป็นไงบ้าง แล้วก็มีอะไรที่น่าสนใจบ้าง เดี๋ยวให้พี่เขาเล่าให้ฟังนะครับ แล้วตอนนี้เราอยู่กับพี่โจแล้วพี่โจสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไปเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย
ก็คันนี้เป็น Civic Type R นะ เป็นครั้งแรกที่เอามา ก็ได้มาจาก เพิ่งได้มาประมาณเดือนกว่านะครับ ก็มีโอกาสลงสนามก็ เอามาลงเลยนะผมก็อยากเราชอบขับรถอะไรแล้วอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ คันนี้ก็รถอยู่สามร้อยแรงม้านะครับ อ่าเป็นเกียร์ธรรมดาเนาะ หลังจากที่เราลองขับแล้วน่ะ มันรู้สึก ช่วงล่างมันดีมากเลยนะครับ แต่ว่ามันปลดล็อก อ่า
ความเร็ว
ล็อกล็อกความเร็วนะครับที่ร้อยแปดสิบ ก็ไม่สุดทางตรงนะครับเบาะนะนั่งดีนะครับ กระชับมากเลยนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆเห็นนะมันจะเป็นเบาะแค่ซีทนะเป็นตัวเบาะนุ่มไม่ปวดหลังนะครับ เวลาขับมาจากสกลอะไรเงี้ยมันก็ ใช้ทางไกลได้นะครับ คือเป็นรถที่ใช้งานได้ในชีวิตประจำวันนะครับ
อ่า
ก็พาลูกไปได้ คือโจทย์การซื้อรถเนาะก็ ลูกไปได้ซิ่งได้รถครอบครัวใช้ได้ทุกวันอะไรเงี้ยฮะแล้วก็ประหยัดน้ำมันนะ สิบถึงสิบห้ากิโลต่อลิตรนะครับเพราะว่าแล้วแล้วแต่การการใช้งานของเราใช่ครับผม
ถือว่าโอเคนะสำหรับรถ ระยะสามร้อยแรงม้าเนี่ย
ก็เติมถังหนึ่งก็อยู่ได้เกือบเดือนนะผมหรือว่าทางเราไม่ได้ไกลมากนะครับ
มาดูรอบคันหน่อยพี่
รอบคันนะก็ ล้อนะฐานล้อล้อจะกว้างกว่าตัว Civic ทั่วไปเยอะมากจะอยู่ใช้ยาง อ่าขอบสิบเก้านะครับสามศูนย์สองหกห้าทั้งสี่ล้อนะ ขนาดเท่ากันเลยนะครับ แล้วก็ เบรกก็เป็น Brembo หน้าสี่หลังสองนะครับ ก็ พอพอกับ พอกับตัวรถนะครับผมมันมันมันในความแรงประมาณนี้ แล้วก็ คือ part อะไรต่างๆนะครับ มันมันก็สวยแล้วก็มีโป่งยืดออกมาจาก Civic ปกตินะครับ มันทำให้ดูรถมีความบึกบึนเซ็กซี่ออกมาอย่างเงี้ยครับดูดูด้านท้ายยิ่งแบบว่าสวยมากนะครับ
อันนี้พี่แต่งอะไรเพิ่มไหมพี่ใส่อะไรเพิ่มบ้างไหม
อ่ายังเดิมๆอยู่เลยครับผมรถรถคันนี้ยังเดิมเดิมทุกอย่างนะครับ
นี่เดิมๆเลยเหรอ
เพราะว่า อ่ามีอนาคตก็อาจจะมีปลดล็อก จูน stage สองเปลี่ยนพวกอ่ากองท่ออะไรต่างๆนะครับ ก็เล็งไว้อยู่ แต่ว่ารอบนี้ก็มาวิ่งก่อน จะได้ดูว่าเราต้องทำอะไรตรงไหนนะครับ แต่ที่แน่โช้คก็อาจจะต้อง โดนสักหน่อยเลย
แล้วเวลาเป็นไงพี่เวลาดีไหม
เวลายังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะสองนาทีกับสิบหกนะครับ ยังยังเพิ่งเคยเอามาลงครั้งแรกก็ เดี๋ยววันนี้อีกรอบนึงก็น่าจะทำให้ดีขึ้นนะครับ เวลาเรานั่งข้างในน่ะ เราจะไม่เห็นเลยว่ามีสปอยเลอร์นะครับคือ
อืม อืม
อ่ เขาเซ็ตมาอย่างดีเลยนะครับ มันจะไม่เห็นว่าเรารถเรามีสปอยเลอร์เวลาเรานั่งข้างในเนาะเวลาวิ่งความเร็วสูงก็รถนิ่งมากนะครับ วิ่งประมาณร้อย หกสิบเจ็ดสิบเงี้ยมันเหมือนความรู้สึกเหมือนวิ่งประมาณร้อยอะไรเงี้ยครับ รถทั่วไป
จริงๆหลักๆมันก็คงแบบ control ดี stability ของรถดีมากๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับเวลาขึ้นเลี้ยวอะไรเงี้ยมันมันมันนิ่งครับ แล้วก็ช่วงล่างเรารู้สึก ดีครับ นุ่มมันก็ไม่แข็งนะ ใช้งานได้ประจำวันครับทั้งที่เป็นรถซิ่งอะไรเงี้ยครับแล้วก็มีโหมดการขี่อยู่สี่โหมดด้วยกันนะครับ เวลาเราปรับต่อให้เป็น R บวกอะไรเงี้ยมันก็ยังไม่ไม่ไม่เด้งมาก ยังใช้งานได้ปกตินะครับ
สีฟ้านี่คันแรกในประเทศเลยไหมพี่
สี ฟ้าไม่ครับผมมีหลายคันใช่ครับ
มีอีกแล้วเหรอ นี่ผมเพิ่งเห็นคันแรกเลยเนี่ย
จริง จริงๆคันนี้มันเป็นรถรถอ่าไม่ใช่รถศูนย์ไทยนะครับรถศูนย์ไทยผมจองไม่ได้
อืม
เพราะว่าเขาเขาจำกัดไว้แค่สิบกว่าคันเนาะก็ มันรอไม่ไหวก็เลยต้องไปเอามาเลยนะครับที่ศูนย์นำเข้าอิสระนะครับ
ไม่ไหว
ก็เห็นคันจริงแล้วก็สวย ไปดูที่งานมอเตอร์โชว์นะครับ สวยมากถูกใจนะครับ ก็เลย อ่าซื้อมาเลยนะครับ
พี่พาไปนั่งดูข้างในหน่อยให้พี่ไป
ได้ครับ
ข้างในนี่คือแบบโอ้โห รถไม่แดงไม่มีแรงเดินของจริง ขออนุญาตครับมันจะมีเพจ ไอ อาร์ ด้วย อันนี้เป็น number เหรอพี่
เป็น number ของรถคันนี้ครับ
อ๋อ
ใช่ครับ คันนี้ก็เป็น
แล้วข้างในมันก็ดูเรียบๆดีเนอะ
สเปคญี่ปุ่นนะครับ เวลาเราสตาร์ท
อ่าเหยียบคลัตช์
เหยียบคลัตช์เหยียบเบรกนะครับ
เหยียบเบรก อุ้ยถ้าเพื่อนได้ยินเสียงนี่คือแบบ ใช้ได้อยู่นะ
จะเป็นภาษาญี่ปุ่นหมดเลยนะครับ
เอาภาษาญี่ปุ่นหมดซะด้วย
ใช่ครับ
เอาหน้าปัดเป็นดิจิตอลหมดแล้ว
ใช่ครับ
ไหนพี่มีโหมด
ก็ปรับ โหมดก็จะมีอันนี้เป็น
ที่พี่ใช้หลักๆเลย
ใช้หลักๆก็คือเป็นสปอร์ตนะครับ มันก็จะปรับตรงนี้นะฮะใช่ครับแล้วก็อันนี้เป็น
อ๋อมันจะ มันจะขึ้นตรงนี้เนาะถ้าเป็นสปอร์ต
อินเวอร์นะครับผม
อุ้ย
มันไอ้เขาเซตมาให้นะครับผมก็ใช้จากโรงงานเลยก็
แผงอย่างเถื่อน
มันก็โอเคนะครับ
นี่เป็น individual นะครับแล้วก็มีนี่บอกมาตรแรงจงแรง
ครับ
G ต่างๆ
ใช่ครับแล้วก็มีทั้งเป็นรูปรถก็ได้ครับ แต่ว่าเรามาสนามเราก็ใช้แรง G เอา
อืมอ่าอ่า
แล้วก็เป็นโหมด R พัท
อันนี้โหมด R plus
ใช่ครับ มันก็จะเราเลื่อนดูได้นะครับพวกนี้ใช่ครับ
อ๋อเมื่อกี้มันจะมีแค่หน้า โอเคนี่จะเลื่อนเลื่อนหน้าเพิ่มได้นะครับ ไปดูอะไรข้อมูลต่างๆเนี่ยขึ้นก็คือทุกอย่างอ่ะ
ใช่ครับ
มันโชว์ตรงนี้หมดแล้ว
ใช่ครับ
เซ็นเซอร์มีครบ
มีครบครับ
นี่แต่แอร์เย็นเหมือนกันนะพี่
แอร์เย็นเลยครับแอร์เย็น
แอร์เย็นเป็นเพราะรถบ้านได้เลยอ่ะ
หนาวเลยครับ แล้วพวงมาลัย Alcantara
อ่า
แล้วก็หัวเกียร์เป็น
หัวกลมอย่างนี้เนอะประเด็นคือคลัชระยะคลัชนี่
หัวกลมครับ
เป็นไงพี่
อ่าไม่พอดีครับผม
พอดีใช่ไหมครับ
คลัตช์นิ่ม
นี่มา
ขับสบายครับ รถติดก็ใช้งานกรุงเทพมาแล้วก็ ไม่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 ปวดขานะครับ
เป็นพวงมาลัยมี multifunction ด้วยพี่นี่คือแบบตอบโจทย์ daily use จัดๆอ่ะ
มีครับผม มี ใช่ครับผม
ไม่เหมือนรถซิ่งเลย
มีมีมีหมดนะครับผมทั้งทั้งแบบว่า แต่เป็นภาษาญี่ปุ่นนะมันก็จะดูยากหน่อย ต้องงมนิดนึง
อ่าครับ ต้องคุ้นชินนิดนึง
ใช่ครับผม
อ๋อจริงๆหน้าปัดมันก็แสดงผลเกือบหมดแล้วนะเอ๊ะ
ใช่ครับ
จุดนี้ก็คือเป็นจุดแสดงแบบ redline ใช่ไหมพี่เวลาแบบซิ่งๆก็เห็นจุดเลย
ใช่ครับ ครับ มีถ้า red line ขึ้นมาก็จะขึ้นเลยครับ
อืมแบบมันมี
อ่าแต่ส่วนใหญ่ก็ใช้ R บวก
ให้อารมณ์ครึ่งๆเลยนะแบบมีดิจิตอลด้วยแล้วก็แบบมีอนาล็อกที่มันเป็นแบบ
ครับ ครับผม
ปุ่มด้วย
แต่ส่วนใหญ่ผมก็ใช้
แต่
R บวกอย่างเดียวนะ <laughs> ถ้าขับคนเดียวมันมันสนุก
จริง R บวกมันปรับอะไรบ้างพี่
R บวกจะมีช่วงล่างก็จะแข็งขึ้นนะครับอ่าพวงมาลัยก็รู้สึกมันตึงมือขึ้นคมขึ้น
อ่า โอเค
อ่า แล้วก็ กระชับขึ้นนะครับ อ่า การตอบสนองของคันเร่งอะไรเงี้ยมันพร้อมจะ กระโจนอยู่ตลอดเวลา คือแบบเวลาเราขับเราขับคนเดียวเราก็จะใช้งานโหมดนี้นะครับ แต่ถ้าเรามีแฟนไปด้วยเราก็ต้องใช้งานโหมด normal ธรรมดานะครับ comfort อะไรเงี้ยฮะ
เพราะว่าจริงๆแล้วก็คือเหมือนว่ารอบเครื่องมันก็ตอบสนองกับเกียร์ดีขึ้นด้วยในโหมด R plus
ใช่ครับใช่ครับพร้อมพร้อมลุยอย่างเดียวครับผม
เหมือนรอบมัน แล้วจริงๆเวลาเรา change เกียร์อย่างเงี้ยพี่มันมันมัน rev matching รอไหมครับหรือว่าพี่ต้อง rev match เอง
rev ไม่ครับมันถ้าถ้าเราเข้าโหมด
อือฮึ
สปอร์ตขึ้นไปนะครับ มันจะ rev รอเลยครับ
อ่า
มันจะเบิ้ลเครื่องรอเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นสามสองไล่ลงมามันก็ เร่งเครื่องให้เลยนะครับ คือแบบพร้อมเลยนะครับใช่ครับผม
เอาคือรอบเครื่องรอรอเหยียบเลยรอเติมคันเร่งให้เลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่แต่มันทำเก๋มากเลยนะพี่แบบอ่าดูทุกคนดู
ภายในภายในผมชอบภายในมากเลยนะ
เออเก๋มากแบบก้านปัดน้ำฟงน้ำฝนคือเอ้ยไม่ใช่ป้านปัดน้ำฝนป้านกัดป้านปัดแอร์อย่างเงี้ยปรับแอร์อย่างเงี้ย
ผมว่ามันเป็นรถที่ ใช่ครับ คือภายในมันรู้สึกว่ามันมันสวยครับ
ใช่ใช่มันทันสมัยมากแล้วก็แบบมันคงความไว้แบบอ่ะอุปกรณ์ไม่เยอะอะแต่แบบพอโดยรวมแล้วมันดูดี
ใช่ครับ มันมันดูเรียบดูเรียบเรียบหรูนะครับผมก็ต้องแล้วก็ซิ่งด้วย
เออดูเรียบใช่ใช่ แถมใส่น้ำเก็บช่องเก็บของก็มีเนี่ยอันนี้ขอเปิดได้ไหมครับ
ใส่น้ำได้ครับผม ใช่ครับ ได้ผม
เนี่ยมีช่องเก็บของให้เก็บนะเพื่อนๆคือไม่ได้แบบ
ใส่แว่นตาอะไรพวกนี้ครับผม
แล้วข้างหลังนี่ก็คือเดี๋ยวผมขอลองไปนั่งข้างหลังหน่อยอยากรู้ legroom
ว่างนะ ว่างว่างนะได้
อุ้ยข้างหลังเบาะนี่ยาวอยู่นะหมายถึงว่าช่วงขาเนี่ยช่วงขาตรงเนี้ยคือผมว่าใหญ่อยู่นะกว้างเลยแหละ โหแล้วข้างหลังเป็นทรงแบบไทอาร์อย่างนี้ด้วย แถม มีที่วางแก้วน้ำให้ข้างข้างหลังด้วยกะว่าแบบโอเคอะนั่งได้เลยเดี๋ยวเดี๋ยว
เดินทางได้เลยผม
เดี๋ยวผมให้ดูข้างหลังนี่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  คือเราจะเห็นสปอยเลอร์แบบนี้นะแต่ว่าในมุมมองของคนขับอ่ะเราอาจจะไม่เห็นสปอยเลอร์ตรงนี้ถูกไหมพี่
อ่าถ้ามองกระจกจะไม่เห็นเลยผม
อ่าถ้ามองกระจกหลังใช่ไหม
เห็นไหม
ขอแอบส่องนิดนึงไม่รู้จะเห็นไหมไม่รู้เพื่อนๆเห็นไหมนะครับแต่ว่าผมเห็นในกระจกหลังแล้วว่าเออมันจะแบบครอบไปกับขอบพอดีแบบ
ใช่ครับขอบข้างบน
ตัด คือมันตัดกรอบกระจกตรงเนี้ย พอดีเลยแบบเขาออกแบบมาดีมากจริงไม่ไม่กวนสายตาเราแต่รถพี่เงามากเลยนะหลังทั้งที่ลงสนามมาแล้วอ่ะ
ใช่ไหม ใช่ครับผม อันนี้ใช้ทีเด็ดของผมเรามีน้ำยาด้วยขายพอดีผมทำทำแบรนด์น้ำยาตัวนี้
ไหนไหนไหน ไหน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 ขอดูน้ำยาหน่อย โอ้โหยังเป็นแผงเลย
อันนี้นะฮะ นี่คนมาด้วยนะเพื่อน มันจะมีหกตัวด้วยกัน
อ่า
อ่าขอ present นิดนึง ก็จะมีน้ำครีม
เอามามาพี่
น้ำยาล้างรถนะครับ อันนี้น้ำยาเคลือบกระจกนะครับ เช็ดเอาออกตัวอันนี้ยาเคลือบเบาะ อ่า อันนี้เคลือบยางดำนะครับ
อ่า
แล้วก็อันนี้น้ำยาลบรอยนะครับ นี้แนะนำเลยอีกตัวหนึ่ง ยาเคลือบสี สีฟ้า โอเค ตัวนี้ หกตัวนะครับ เดี๋ยวจะเป็นของฝากให้โอเล่ด้วยนะฮะ
โอ้ขอบคุณครับเดี๋ยวผมเอาไปแจกแฟนๆในเพจในในใน
โอเค ได้โอ
YouTube แหละยังไงเดี๋ยว
ฝากฝากเพื่อนๆด้วยเอาเอส
เดี๋ยวผมคอมเมนต์กิจกรรมนะแล้วให้เพื่อนๆทำกิจกรรมมันก็เดี๋ยวพี่โจ้ใจดีแจกให้
ได้เดี๋ยวแจกแจกให้เลยนะผมสำหรับเพื่อนๆที่
อ๋อเป็นสปอนเซอร์ด้วยขอบคุณมากๆครับ
ครับ
กติกาการร่วมสนุกง่ายๆ เพียงเพื่อนๆคอมเมนต์มาว่าชอบ Civic Type R เอฟ แอล ห้า เพราะอะไร คำตอบไหนถูกใจพี่โจรับไปเลยผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดรถ J-Race ครบเซต เปิดรับคำตอบถึง สามสิบเอ็ด ธันวานี้เท่านั้นนะครับ
มาเล่าเรื่อง บี เอ็ม เมื่อวานผมให้ฟังกันดีกว่า ส่วนตัวผมนะ เมื่อวานผมขับได้สองนาทียี่สิบห้าใช่ไหมครับโดยประมาณ ส่วนตัว brz ผมที่ผมเคยขับปีแรกเลยนะนั่นคือปีแรกที่ผมมาเคยมาลงสนามเลยนะครับ แบบไม่มีทักษะ ผมขับได้อยู่สองนาทียี่สิบเอ็ด คือ บี เอ็ม อ่ะทางตรงอ่ะโอเคมันแรงแรงกว่า แต่ว่าปัญหาที่ผมเจอคือตอนเลี้ยวอะครับ มันเลี้ยวยากกว่า เพราะว่าเหมือนว่าหนึ่งน้ำหนักตัวรถมัน เยอะกว่าเนอะแล้วก็อาจจะด้วยความที่เป็นรถเดิมโช้คเดิม ยางเดิมต่างๆนะครับ ช่วงล่างเดิม ของ brz ผมมีการ modify ช่วงล่างมาเปลี่ยนยางใช่ไหมครับ การ grip การเลี้ยวอ่ะมันก็ต้องดีกว่าแล้วด้วย การที่ brz มันออกแบบให้รถมันเป็นรถรถเลี้ยวอยู่แล้วอ่ะการเลี้ยวมันจะสนุกกว่ามากๆกับการที่เทียบกับ บี เอ็ม แล้วเลี้ยวด้วยน้ำหนักตัวของรถเอยด้วย ด้วย ลักษณะการขับขี่ ของรถด้วยนะครับ รวมถึงยังไม่ได้ชินรถมากขนาดนั้น คือ brz ผมอาจจะใช้มานาน รู้วิธีการเข้า ต่างๆแล้วอะไรเงี้ย เท่ากับว่าผมรู้สึกว่า brz ผมขับได้เร็วกว่า แล้วยิ่งถ้าผมขับในยุคนี้ ที่ผมมีการพัฒนาฝีมือการขับขี่เข้าใจมามากขึ้นนะครับ อาจจะเร็วกว่า นี้ก็ได้ แต่ก็ถือว่าเป็น เป็นการขับขี่ที่สนุกนะรอบนี้ได้แบบได้ไปไล่จี้คนอื่นเขาในทางตรงบ้างนะ นอกจากที่จะแบบ ต้องต้องไปไล่กวดคนอื่นในทางโค้งอย่างเดียวเออทางตรงเรายังได้สู้บ้างนะครับ จริงๆวันนี้ทริปของผมอะกับทีมงาน Rush and Race ทั้งหมดนะครับ ก็จะจบลงแค่นี้นะ ก็จะมีแค่ วันอาทิตย์จะมีแค่สามรอบก็คือ กรุ๊ปหนึ่งวิ่งสองรอบสุดท้าย แล้วก็กรุ๊ปสองวิ่งอีกหนึ่งรอบนะครับ ยังไงก็ถ้าเพื่อนชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ผมด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวคราวหน้าผมพาไป ทำคอนเทนต์ถ่ายรถต่างๆ เนี่ยมีรถพี่บาสละรอคิวต่อถ่ายอยู่แล้ว แล้วเดี๋ยวเจอกันนะครับ ขอบคุณมากๆบ๊ายบาย